ขอากราบสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามฮับโซมโซมอยู่ในนันนี้ในป่านี่นี่จนะพาทุกคนเอาชีวิตรอดหนึ่งวันในป่านี่เนะี่ยป่านี้ก็เป็นป่าป่าดงดิบภูเขาที่มีต้นไม้น่อยใหญ่ผสมกันเนาะแต่ส่วนหญ่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะเดี๋ยวเป็นเจดีย์นั้นติดน้ำตาลย่างๆทุกคน ตอนนี้ก็ย่างลงไป ในขณะนี้เขาเดินเข้าป่าลึกพอสมควรแล้วเนาะตอนนี้เขาก็ยากเข้าแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะชอบอันอาหารเนาะอาหารประทานชีวิตในตอนบ่ายนี้เนะ่ะตอนบ่ายหรือว,ว่าตอนสวยนี้เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปห้วยห้วยใสยอื่นเนาะห้วยใสยนั้นน่าจะมีปลายอยู่เนาะเพื่อที่ว่าให้เขาเอาชีวิตหลอดในมือนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นเจดได์นั้นไปติดตามนะทุกคนไปเลยโบ้หูวิธีจีซอกเนาะบาดเห็นโบ้วิธีจีซอกปลาเนาะนั่ผขอคุณโอ้ตาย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 ,ตาย,ตาย เดี๋ยวลองลงไปดำบึงเนะว่าจะได้หรือบอกถ้าหากเห็นน้อยปลากจะได้ทามีปลาให้มูคนนึงไปอกปูนะทุกคนตอนนี้เขาก็ได้อาหารประทานชีวิตเนะครับนี่ปูนะปูปลาตัวเดียวน้ำคุณบุมีปลาสกปา่เห็นนะ ปูปลาสำนีเนาะ2คนเอาสำนีก่อนอูหิวข้าวเนาะยังบ่ได้อีหยังเถอะปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ปูปลาปิ้งวันนี้ปิ้งปลาวันนี้อันนี้มันตกตกเก็บที นะปลาเอาสำนีก่อนโอ้ยบุม๋มยังเนาะกินข้าวปูปลาเป็นกูดเนาะโอชอยสองคนเอาสำนีเนาะขาดแน่ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงสันีนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับสองนะีอเพื่อเป็นกำลังใจในการเ็คลิป ต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย